เปิดประมูลป้ายทะเบียนรถยนต์เลขสวยหมวดกไก่ชอชิงจังหวัดสระแก้วรุ่นป้ายมหารวย ขนส่งจังหวัดสระแก้วจัดพิธีพุทธาภิเษกและเจิมแผ่นป้ายทะเบียนรถเลขสวย หมวดอักษรกไก่ชอชิงจังหวัดสระแก้ว ป้ายกราฟิกจำนวนสามร้อยเอ็ดหมายเลขรุ่นป้ายมหารวย เมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนสองห้าหกสามผู้สื่อข่าวรายงานที่วัดป่าใต้พัฒนารามอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว นางสาวกนกเนตรเนตรน้อยขนส่งจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยดอกเตอร์ชัยรัตน์ปิยะดำรง นายช่างตรวจสภาพรถชำนาญการ สำนักงานขนส่งจังหวัดสระแก้วและเจ้าหน้าที่ขนส่งสระแก้ว ได้จัดพิธีพุทธาภิเษกเจิมแผ่นป้ายทะเบียนเลขสวยและเตรียมประมูลเลขสวยสำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคน รยหนึ่งครั้งที่สี่หมวดอักษรกไก่ชอชิงโฉลกกับเลขสวยโดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดสระแก้วหลวงปู่บุตรดาปัญญาธโร ประกอบพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเตรียมนำแผ่นป้ายทะเบียนศักดิ์สิทธิ์เลขสวยทั้งหมด จำนวนสามร้อยเอ็ดหมายเลขออกเปิดประมูลรุ่นป้ายมหารวยทั้งนี้นางสาวกนกเนตรก็เปิดเผยว่าสำนักงานขนส่งจังหวัดสระแก้วเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้สนใจร่วมประมูลป้ายทะเบียนเลขสวย หมวดอักษรกไก่ชอชิงรุ่นป้ายมหารวยในวันอาทิตย์ที่แปดพฤศจิกายนสองห้าหกสามเวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วเพียงวันเดียวเท่านั้น โดยสามารถประมูลทางอินเทอร์เน็ตได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทะเบียนรถ ดอท คอม และรายได้จากการประมูลจะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน และเพื่อสนับสนุนการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนต่อไปผู้สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดอื่นใดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดสระแก้วหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งห้าแปดสี่
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเคมมิ่งไวท์ดื่มเคมมิ่งไวท์ใจตรงกัน